สวัสดีครับผมนิติสว่างทรัพย์นะครับจากอาเจลประเทศไทยนะครับก็ 45 แล้วครับ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นเก่านะครับซึ่ง ใช้ Facebook นะฮะคือเอาภาพไปแปะบ้างไปคงไปคีย์บ้างครับแต่ก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็โชคดีที่ได้คุณเหน่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะครับที่เป็นทีมงานคนเก่งของผมนะครับแนะนำให้รู้จักกับคอร์สนี้ครับนี่ชื่อเลยนะครับ e-commerce workshop นะครับตรงตัวเลยครับถ้าต้องการที่จะทำธุรกิจนะฮะใน e-commerce ครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นใหม่จริงๆนะฮะแล้วก็เป็นอนาคตของทุกคนเลย ใครก็ตามนะครับที่ละเลยไปเนี่ยผมเกรงว่าท่านอาจจะโดนโลกนี้นะครับทิ้งคุณไปนะครับอย่างตรงนี้ผมเองก็ยังรู้สึกยังโชคดีนะครับมีโอกาสได้มารู้จักและเข้าใจมันมากกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดท่านเป็นคนรุ่นเก่าแบบผมนะครับที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเรื่องของคอมพิวเตอร์เท่าไหร่นะครับคอร์สนี้เหมาะกับคุณมากนะครับถ้าเกิดท่านต้องการจะต่อยอดทางธุรกิจครับอาจารย์อลงกรณ์ ดอกดวงนะครับโอ้แค่ชื่อก็เท่แล้วนะครับรับรองว่า ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะครับและผมมั่นใจครับว่าท่านจะรับประโยชน์อย่างมหาศาลจากคอร์สนี้ครับ